ห่างมานานแล้วเนาะ
เออ
แล้วกูก็ไม่เคยด้วย ไอ้นี่แล้วกูก็อาบน้ำอาบท่าปูที่หลับปัดที่นอนเลย
เออ เออเออเออ
พอพ่อมึงก้าวขาขึ้นเตียงเท่านั้นแหละ
เป็นไง
ไก่ขันว่ะ
อด
อดเลยกู
แย่เลย
แย่แล้วสิ
ทำอะไรไม่ได้แล้วตื่นแล้วด้วย
ก็นั่นนะสิลูกไม่สบายใจก็มาถามหนู
อืม จะไม่ คิดมากเลยแม่ ฝันมันอย่างนี้เอง
เหรอ
จ้ะฝันลมๆแรง
แล้วมันไม่ได้บอกลางอะไรเลยมันดีหรือร้ายผัวมาหามันยังไง
ๆไม่มีแล้วจ้ะ
เหรอ
เออแค่ฝันเราแค่คิดถึงเขา
เออช่างมัน แม่คงกินมากฝันมากอะเนาะ
จ้า
ที่แม่เรียกเองมาเนี่ยก็อยากมีเรื่องจะถามเองอะสิ
กินอะไรอะ
ขอถามได้ไหมอะ
ถามมาเลย
แน่นะตอบแม่ให้ได้เลยนะ
เอา ถามมาก่อน
แม่ก็เก็บเองมาเลี้ยงตั้งนานแล้วอะเนาะ
ตั้งแต่เด็กๆเลย
โอ้ตั้งแต่ตัวเท่านี้เนี่ย
อ่า เล็กไป
นอน
อ๋อตอนนอนอยู่
มึงนอนอยู่
หนูรางวัลใครหล่นพื้น
ใคร คะ
เอาไปทางนู้นเลยแม่
หนูเหรอคะ
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยแหม
เอาละ ได้รางวัลนี้แล้วตอแหลทั้งคืน
ขอบคุณมากนะคะ เอ๊ะ รู้ได้ไงว่าชอบกินกาแฟนะแม่เนาะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
แค่ฝันแค่นี้ต้องเรียกมาทำนายด้วย
เออปรึกษาหน่อย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ รอรับรางวัลลูก
หรือว่าจะตีเป็นเลขดีวะแม่
กูจะตียังไงได้วะลูกเอ้ย
จะได้แล้วไม่ได้อ่ะ
ยังไม่ได้อะดิ
เออ 8998
จะว่าไปเดี๋ยวออกจริงๆนะมึง
อาจจะได้แล้วมันไม่ได้ไงกลับไปกลับมาไงแม่
เหรอ
เออ
เออค่อยว่ากันอีกทีนึง
ความรักของแกกับพระประปาไพลีเนี่ยมันอยู่ตลอดกาลก็เป็นเลข8
แต่
infinity
โอ้โห infinity คือรักกัน
พ่อกำลังจะก้าวขึ้นเตียงหล่นพึบ
เออ
เป็น9
อุ้ยหล่นพรึบเป็นเก้า
กลับหัวเป็นเลข6ได้อีกเว้ย
มึงพูดทีนี้ข้างหลังก็จ้องจะแทงหวยแล้วนะ นี่แม่เนี่ย
หนูโตแล้วแม่แม่จะเอาอะไร
ก็ใช่ดิตอนนี้เองโตเป็นหนุ่มแล้วอะเนาะ
จ้ะ
แม่อยากจะถามเองว่า ไอ้หนูอะ พอจะตอบแทนบุญคุณแม่ได้ไหมลูก
พร้อมเลยแม่อยากจะให้บวชเมื่อไหร่บอกได้เลย
โว้ย
ทดแทนบุญคุณเลย
ไอ้เรื่องนั้นน่ะเดี๋ยวแม่จัดการเองมันต้องบวชอยู่แล้วทดแทนบุญคุณพ่อแม่
อ่า จ้ะ ถูกต้อง
แต่แม่ที่แม่หมายถึงหมายความว่าไอ้ที่ตอบแทนบุญคุณหมายถึง โอ้จะพูดดีไหมว่า หมายถึงหนูอ่ะ พอจะทำแทนพ่อได้ไหมลูก
อย่างนี้ก็ไม่เกี่ยงนะสิ
มึงรีบเลยรีบเลยเร็วๆเลย
นอนเลยแม่นอนเลย
นอนเลยใช่ไหม
โอ้โห
นอนเลยอุ้ยไม่ได้ทำนานเว้ย
เปิดแอร์ก่อนเปิดแอร์เปิดแเอา 16เลย16
โอ้ยไอ้เช็ด โอ้โหมันจะแข็งไปไหมอ่ะ
เออมันต้องแข็งอยู่แล้วนอนนอน
นอนนอนนอนยังไงวะ
อากาศมันร้อนเออเร็วๆเข้า
เอานอน
จะโอ๊ย โอ้โห มันค่อยไว
อะไรอ่ะ ก็ ไม่อะมันไม่ใช่ไง
นั่นใช่มันง่ายสิ
อ่ะ โอ้โหย
อันนี้เอาไว้ท้ายๆเออ
ให้ ลุก หายกระโปรงลุ่มล่ามจังเนี่ยกูก็ไม่ใส่แล้วหรอก
แกเชื่อไหมข้าเนี่ยขึ้นยิ่งกับต้นมะพร้าวอีกเนี่ย
โอ้ นอนเลยใช่ไหม
เออนอนเลยแน่นอนอย่างเดียวเดี๋ยวที่เหลือจัดการเอง
อ่ะ เอาเลยลูกเต็มที่
นอนนอน ไม่ต้องทำอะไรเลย
อ่ะ
ไม่ต้องเหนื่อยเดี๋ยวจัดการให้
ได้เลย เออเอ้ย ไอ้ล่ะ
เธอเห็นตูดเขาไง
มึงจะทำอะไรเนี่ย มึงจะแก้ผ้าทำไมเนี่ย
ทำแทนพ่อ
ทำแทนพ่อ
เออ
มึงแน่ใจนะ
แน่ใจ
เออ
แกจะทักทำไมเราไม่ต้องทักนอนไปเลยเดี๋ยวที่เหลือจัดการเอง
เออ
นอนอย่างเดียว
เออนอนอยู่เนี่ย เอาเลยลูกเต็มที่เอ้ย ไอ้สันดาน
อะไรของแม่เนี่ย
มึงจะแก้ผ้าทำไมแล้วไอ้คนเยอะแยะเนี่ย
ทำแทนพ่อ
มึงทำได้จริงเหรอ
ทำได้
เอ้าทำได้ก็เอามา
เออทำไมจะต้องมาพูดจาขัดขวาง
เออ
นอนอย่างเดียวที่เหลือจัดการเอง
เออเอาเลยลูกเต็มที่เอาเลยเอ้ย ไอ้ล่ะ
อะไร
พอเลย มึงนี่จะแก้ผ้าทำไมเนี่ย
ทำแทนพ่อ
มึงจะบ้าเหรออะไรทำแทนพ่อเลย
ทำไมอ่ะ
พ่อมึงเนี่ยไม่ได้แก้ผ้า
ไม่ได้แก้ผ้า
เออ
เฮ้ย
ทำไม
ทำทั้งผ้าเลยอะนะ
ก็เออนะที่ทำทั้งผ้าเนี่ย
โอ้โห งั้นให้คนอื่นทำเถอะทำทั้งผ้าข้าทำไม่เป็นว่ะ
อ้าว
แม่งจนปัญญาเลย
เดี๋ยวทำไมเนี่ยเข้าใจอะไรผิดปะเนี่ยฮะ
เข้าใจอะไรล่ะ
ทำทั้งผ้าเนี่ยแม่หมายถึงว่าแม่จะให้เองนวด นวดนวดอะ มึงนี่ประสาทกลับนะมึงเนี่ย
นวด
เอาลมเสีย
ให้นวด
ให้นวด เอา กระซิบกระซาบแล้วมึงคุยกับแม่ซื้อเหรอ ฮะแหมพอกูจะให้นวดแล้วทำหืออีดออด ทำไม อารมณ์ไม่ดีเหรอ มึงทำได้ไหมเนี่ย
ได้
โอ้ยตายแล้วมึงนี่บ้าบอมึงนี่คิดไปถึงไหนเนี่ยฮะ
อะไร
คิดไปถึงไหน
แกบอกช้าไปข้าคิดยันหน่งยันเหนื่อยโน่นแล้วเหรอ
เฮ้ย นี่ แม่มึงนะเนี่ยนะนรกจะกินกระบาลมึงเนี่ยมันยังไงเนี่ย
ให้นวดให้ใช่ไหมล่ะ
เออให้นวดให้
นวดเป็นนวดแท้ แต่ว่านวดเนี่ยไปนวดทรงเดชไม่ได้หรอกแม่เพราะว่านวดเนี่ยเป็นของมีครู
นวดยัง เหรอ ว้ายขอแม่ครู
ใช่
วิแล้วยังไงอะ
ก็ถ้าเกิดไปนวดทรงเดชเนี่ยเดี๋ยวไปโดนเส้นโดนอะไรเนี่ยแกเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปไม่ได้หรอก
โอ้ยมันนั่นน่ะสิน่ากลัว
เอาอย่างนี้นะ
อ่ะ
ค่าตีราคาให้
อุ้ยตีราคาอุ้ยตายแล้วแหมทำเป็นตีราคาอย่างงู้นอย่างนั้นเน่ว่าแต่เองจะเอาแม่เท่าไหร่อะ
แม่ให้ผมเอาเท่าไหร่ผมก็เอาแม่เท่านั้นแหละ
ฮะ หมายถึงอะไรเนี่ย
ก็ตังไง
อ๋อโอเคตังแล้วยังไง
มันมีสองราคาครูเล็ก100ครูใหญ่300
นวดมัน อุ้ยแล้วมันแตกต่างยังไงแล้ววะ
ครูเล็กเล็กน้อยใช่ไหม
เออ
มัน100มันน้อยเดี๋ยวนวดทีสองทีหยุดพอเลิกกัน
โอ้ยไม่เอาหรอก
ครูใหญ่300
ครูใหญ่
เดี๋ยวเฝือกันนานเลยแม่เอ้ย
<laughs> นั้นแม่เอาครูใหญ่เลยลูก
ครูใหญ่นะ
เออ
ได้
แล้วถ้านวดดีนะแม่ให้ติ๊บ
นอน นอนนอนนอน
อ่า
เอาหมอนมาด้วยหมอน
เนี่ยไงหมอนเนี่ย
เอามาอีกใบหนึ่งไง
อ่ะไอ้นี่ดินวดต้องใช้อะไรสองใบเรา
ก็ใบหนึ่งหนุนหัวอีกใบหนึ่งหนุนตูด
ใบเดียวก็พอแล้ว เออ
เออเส้น มัน ไม่ลอย
อะไรเส้นอะไรของมึง
เส้นมันไม่ลอย หนุนตูดเส้นมันจะได้ลอยไง
เออ นวดได้ใช่ไหม
ได้ได้
อ่า
เดี๋ยวมาขอเวลาไหว้ครูแป๊บ
เออ อุ้ย ไหนตบยุงซะมั้งเนี่ย อุ้ยจะได้เรื่องไหมเนี่ย โอ้โอ้ โอ้ ไอ้หลัง
อะไร
มึงก็ฉีกแข้งฉีกขาทำไมเนี่ย
เอ้า ก็จะไปนวดตรงกลาง
โอ้โหมึงนวดข้างๆก็พอแล้ว
นวดสองข้างเลยแกได้ปวดทีเดียวหายปวดสองข้าง
โอ้ กระดูกกระเดี่ยวแม่ไม่ค่อยดีลูกไปฉีกแข้งฉีกขาน่ะแผลเก่ายังไม่หายเลยเนี่ย เล่นโยคะมาน่ะ เฮ้ย มา อุ้ย นี่อากาศร้อนร้อนเนาะเหมือนกูซ้อมอยู่ในนรก
เมื่อเช้า ไปดำนามาเปล่าแม่
แม่ไปดำน้ำมาลูก
โคลนติดเล็บบานเลยอะ
เมื่อวานไปนามาลูก
ไปนาฮะ ไม่ให้ผมไปอะแม่
ดำเป็น มึงเรียนที่ไหนมาวะเนี่ย แอบไปเรียนมาเหรอ
ครูขแม่
ครูไหน
ครูขแม่
อ๋อครูกับแม่
เป็นคนขแม่คนเรียนขเมร
ของแรงมากเลยนะมึงอย่าไปเล่นส่งเดชโอ้โห ไหนกูระแวงว่ะ เออตรงกดหน่อยลูกโอ้กดโอ้ ย โอ้ยหลับหลับ
เป็นไงแม่เป็นไง
เหรอตอนแรกอะแม่นะแซ นตึงเลยลูก
แล้วตอนนี้เป็นไง
แต่พอหนูกดเมื่อกี้นะเส้นไม่หย่อนแล้วอะ
เส้นหย่อนเลยเหรอ
เออ
แม่เส้นหย่อนแต่ผมเนี่ยตึงเป๊ะเลย
ไว้ อะไรตึง
นิ้วตึงครับ
อ๋ออ๋อมันกดใช่ไหม
จ้า
เออเออเออ
แม่เปิดกระบังลมไหม
เอ้ยกระบังลมที่ไหนลูก
เปิดกระบังลมไง
เขาเรียกประตูลมลูก
ประตูลม
เออ
แล้วประตูน้ำล่ะ
เลยมาหน่อย ถ้าเลี้ยวซ้ายนะก็แพ็คที่นั่ง
ฝากซื้อผ้าด้วย
เป็นห่วงแม่มากๆเลย
เออ ตรงนั้นหน่อยกดเออ
แล้วคุณแม่เนี่ยยังสาวยังสวยเป็นม่ายด้วย
โอ้โหโอ้ โอ้ย
เราเป็นลูกชายทำไมจะไม่ห่วงแม่
โอ้
ไม่รู้ว่าตื่นหรือยัง
เน้นๆตรงนี้หน่อยลูก
อย่างว่านะเป็นคุณนายสบายจะตื่นตอนไหนก็ได้เพราะว่ามีคนใช้ในบ้าน
โอ้ โอ้ ลาโอ้ยค่อยๆค่อยๆโอ้
เสียงคุณแม่ ทำไมร้องดังขนาดนี้
อีเฉียวอีเฉียวละโอ้ย ลา โอ้
เรียกชื่อไอ้หล่อด้วย ไอ้หล่อมันต้องทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายคุณแม่แน่ๆเลยคุณแม่ครับนพดลกลับมาแล้วคุณแม่
ยตรงนี้เลย
เฮ้ย ทำอะไรเนี่ยไอ้หล่อ ทำอะไร ทำอะไรเนี่ย
แหม รีบมาจังเลยหวิดให้น้องเล็กๆเล่นแล้วนะเนี่ย
ไอ้หล่อ
ไอ้เรามึงพูดอะไรเนี่ย
มัน เผลอไม่ได้เลยคิดไว้ไม่มีผิดเลยฮะ
ใจเย็นลูก อ้า
ไว้ใจไม่ได้ไอ้
วโอ้
แหม
หล่อ
แค่นี้ฟ้ามีฟ้ามาจะฆ่าพ่อลงคอเลยไอ้ลูกทรพี
โอ้ยไอ้เราไอ้ลูกกูเข้าใจผิดอะไรเนี่ย
ไอ้หล่อ หนีไปไหนมานี่เลย
เดี๋ยวใจเย็นลูกใจเย็น
ฟันหัวสักทีไหม
โอ้ยเดี๋ยวเราลูกใจเย็นลูกนะแม่ยอมมันเองลูก
เฮ้ย
เออ เปล่าเปล่าเปล่าแม่
คุณแม่ทำไมพูดแบบนี้มาทำอะไรบอกนพดลมา
ยอมให้มันนวด
นวด
นวดลูก
แล้วทำไมร้องดังลั่นบ้านเลย
ก็เส้นตอแหลแม่มันจมมาลูก
ฮะ เส้นอะไรนพดลไม่เคยได้ยินเลย
ให้มันกดให้อะลูกเอ้ย
โถคุณแม่ตังก็มีเยอะแยะหมอนวดเก่งๆคุณแม่ก็เรียกมานวดสิครับ
โอ้ ย
ใช้หล่อนวดเดี๋ยวก็พิการกันพอดี
โอ้ยนิดๆหน่อยๆนะไปจ้างเขา
ตกใจหมดเลย
เสียเงินเสียทองช่วงนี้ต้องประหยัดลูกนะ
สรุปนวดให้
ให้นวดเฉยๆแน่
แน่นะ
ไม่มีอะไรหรอกนะไม่มีอะไรในกอไผ่ <laughs> เดี๋ยว
แน่แน่นะแล่ม
แน่สินก เดี๋ยว
คุณแม่ครับ
แม่มาเข้ามาไม่สู้มันเสียงตก
คุณแม่แปลกใจใช่ไหมว่าทำไมอยู่ดีๆนพดลกลับมา
แค่นั้นน่ะสิลูก
เพราะว่านพดลเรียนจบแล้วครับคุณแม่
อ้าวเรียนจบแล้วเหรอเนี่ยโอ้ยเก่ง
คุณแม่จำได้ไหมความฝันของนพดลพอเรียนจบแล้วนพดลอยากจะเป็นอะไรครับ
เอาความฝันของหนูนะหนูน่ะอยากจะเป็นทหารเหมือนพ่อพระป่าไพลีไงจ๊ะ
ใช่ครับแม่
แม่จำได้เลย
แล้ววันนี้เนี่ย
ฮะ
นพดลก็รีบกลับมาที่นี่เลยเพราะว่านพดล
อ่ะ
จะให้คุณแม่พานพดลไปสมัครเป็นทหารในเมือง